มาแล้วครับวันนี้มาดึกนิดนึงครับบอยบางบัวทองพระเครื่องมากครับมาแล้วนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาชมพระเครื่องกันนะครับวันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันหลายรายการนะครับผมนะครับเสือกระโจนพร้อมกล่องมีครับปิดตามหาลาภปีสองหนึ่งหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับออกวัดกาหลงนะครับอ่าเสือหมอบวงเดือนครับมาเพิ่มนะครับบัวใหญ่นะหันข้างสวยๆนะครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมลูกค้าคนเก่าและคนใหม่นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับขอบคุณทุกออเดอร์นะครับขอบคุณทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> วันนี้มาดึกครับพี่หนุ่มโรงงานมาแล้วมาแล้วอ่ะเรามาชมเสือกระโจนก่อนเลยไหมครับช่องทางของบอยโอนเงินก่อนเท่านั้นครับพี่ๆทุกท่านครับโอนเงินก่อนนะครับพี่ๆอยากมัดจำพระได้เลยนะครับยินดีครับผมยินดีนะครับนะครับจะมัดจำเท่าไหร่ก็ได้ครับ สองสามร้อย ก็ได้นะครับถึงกำหนดก็ค่อยเคลียร์ค่อยปิดนะครับอ่าถ่ายวิดีโอก่อนแกะนะแกะพัสดุก็ต้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับนะครับไม่ต้องไว้ใจนะครับผมนะอ่ะเรามาชม signature นะครับ rare item หน่อยเสือกระโจนพร้อมกล่องครับพี่นานๆจะเจอที่นะครับนานๆจะเจอไม่ค่อยเจอพี่เสือกระโจนพร้อมกล่องนะครับราคาก็อาจจะแพงกว่าสักร้อยสองร้อยนะครับพร้อมกล่องนี่ครับสวยๆนะครับเดิมๆนะครับนี่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบครับถือว่าถูกนะครับพันสี่พันห้าพันหกนี่คือคือแบบไม่มีกล่องนะพี่นะนะฮะอันนี้มีกล่องนี่คือถูกเลยนะครับถูกเลยนะครับนี่ครับจมูกดีนะครับนี่ครับเม็ดไข่ปลาติดเส้นในร่องน้ำติดเห็นไหมครับชัดเจนนะครับนี่สวยๆเลยครับฟอนต์นะครับโค้ดนะครับดูง่ายสบายตานี่ครับเห็นไหมกระหนกนะครับมีทองทองวิ่งนะนี่ปีสองสองหยดน้ำเสือกระโจนนะครับนี่ครับจมูกคือร้อยเลยนะพี่นะครับสวยมากโอ้โหด้านหลังคือแบบนะครับพันหกห้าสิบซื้อได้พร้อมกล่องผมว่าโอ้โหนะนี่ครับสวยดูง่ายสบายตานะครับสวยมากนะครับนะครับผมรับประกันผ้าแท้สากลนะครับผิวเดิมนะครับพี่ครับนะครับพร้อมบัตรรับประกันนะนะครับพร้อมบัตรรับประกันนี่ครับขอบตัดเห็นไหมครับชัดเจนนะครับตัดฉีกนะครับผมอาจจะไม่ทำจุดจ่ายตังค์นะครับลองย้อนดูเทปเก่าๆนะนะครับผมเคยแยกให้อยู่นะครับนี่นะครับดูง่ายนะครับจุดจ่ายตังค์อ่ะนะครับนี่ พันหกร้อยห้าสิบบาท ดำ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 อันนี้มาดึกพี่ผมเพิ่งเสร็จงานนะเนี่ยเรารีบมาเลย อ่ะ และไอเทมเหรียญที่หนึ่ง อ่ะเรามาชมปิดตามหาลาภพี่ๆครับพร้อมกล่องต้องระวังต้องระวัง เดี๋ยวพระเสียนะพี่เป็นพระผงนะ เป็นพระปิดตารุ่นเดียวครับที่หลวงปู่สร้างนะครับปีสองหนึ่ง นะใครค้าขายอยากให้ลองอยากให้ลอง นะครับเบาๆเล่นกันพันกว่าแล้วตอนนี้พันบวกลบไปแล้วนะครับนะครับ นะครับนี่จะเล็บมือติดนะครับเล็บมือติดนะครับหลังยันตะก้อนะครับ ไว้เปิดแค่แปดร้อยห้าสิบบาทครับพี่ราคาเบาเบา นะครับหลังยันตะก้อแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะส่งวันพรุ่งนี้เลยนะครับผมก็ก่อนเที่ยงเหมือนเดิมนะครับนะนี่เล็บมือติดนะครับมือหลวงปู่ติดนะครับ มือองค์พระติดชัดเจนนะครับนี่ครับ ผิวไม่เปิดนะครับเนาะผิวไม่เปิดนะครับชัดเจน ดูฝั่งนี้นะครับนี่ครับปกตินะครับปกติ ไม่มีบิ่นไม่มีหักครับถ้ามีบิ่นมีหักผมต้องแจ้งลูกค้าเลย นะครับของถุงมือลูกค้าต้องต้องตั้งตามนี้เลยครับ นี่ครับต้องตามนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับไม่มีบิ่นมีหักนะครับผมรับประกันให้ นะครับอ่านี่นี่สวยนะครับ นี่ครับเล็บมือติดชัดเจนนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทครับผมโอ้โหราคาดีมากเป็นเบ่งต่อได้พันเป็นพันนะพี่นะครับขอซื้อกันพันบวกลบนะ นะครับเอาเป็นว่าประมูลในกลุ่มนี้ก็ต้องมีเก้าร้อยพันหนึ่งแหละนะครับมี นะครับผมก็อย่างที่ว่าแหละครับกำไรร้อยหนึ่งนะครับผมก็ โอเคแล้วครับกับอาชีพหนุ่มโรงงานนะครับเป็นอาชีพเสริมที่ผม เรียกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับ อ่ะรายการต่อไปครับผม หมอบครับหมอบปีหนึ่งเก้านะครับเหรียญประสบการณ์นะครับมาแล้วนะวงเดือนเต็มนะครับพี่ นะครับวงเดือนเต็มเนี่ยจะมีวงเดือนขึ้นตรงเสือแล้วก็ตรงชื่อพระครูสมุทรธรรมสุนทรแล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้นะครับจะมีวงเดือนขึ้นสามจุดเลย วงเดือนเต็มถ้าวงเดือนไม่เต็มนะครับจะมีแค่ตรงนี้ด้านบนจะไม่ติดด้านหลังก็จะเลือนลางคำว่าไม่เต็มนะครับแต่เล่นหาเท่ากันนะครับไม่ไม่ได้มีผลกับราคาใดๆ นะครับอ่ะจุดแรกครับผมเดี๋ยวให้ดูก่อนวงเดือนเต็มนะครับเราดูจุดนี้เลยจุดแรกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับหางเสือ นะครับหน้าเสือ นะจุดที่หนึ่ง ขยับมาดูชื่อหลวงปู่นะครับนี่พี่จะเห็นวงเดือนนะครับเขาจะไล่วงเดือนเขาจะไล่ไปเลย เห็นไหม นะครับธรรมสุนทรตัวนี้ก็มีเห็นไหมครับ จมูกดีมากนะครับ อ่านี่ ยังถือว่าเห็นชัดอยู่นะครับ ในคำว่าสุนอ่ะอ่ะสุนทรเนี่ยพี่ดูนะ นี่เห็นไหมครับวงเดือนจะขึ้นตรงนี้ด้วย นะครับตัวมาตัวอาชัดเจนครับผิวเดิมนะครับ อ่านี่นะครับ ดูตัวอุหน่อยตัวอุติดชัดเจนนะครับ นะครับนี่ตัวอุนะครับตาพญานาคไม่บอดนะครับจุดที่หนึ่ง นะครับพี่พี่ดูไล่ผิวแดงๆเลย ผิวแดงแป๊ดเลยอะ ยินดีกับลูกค้าที่ได้ไปด้วยนะครับ ครับชัดเจนนะครับ จมูกคือร้อยเลยนะพี่ จมูกร้อยเลยครับจะถูกจะแพงจมูกคือ เป็นจุดที่หนึ่งที่ขอใช้ดูเลยนะพี่ดูด้านหลังดิ อ่ะวงเดือนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่วงเดือนขึ้นจุดที่สองที่สาม นะครับเขาเรียกวงเดือนเต็มนะครับ นะครับผิวมหาโหดครับพี่ ผิวนี่คือมหาโหดเลยเอาบอยยังไม่ลงกล้องนะอ่ะดูก่อน นี่ครับ นะครับ ไม่มีการเล่นแสงใดๆครับพระตรงปกแน่นอน นะครับนี่ครับ ยันตะกร้อคมชัดนะครับ นี่ ชัดไหมครับพี่ๆกล้องใหม่ นี่ครับม่วงๆเลยครับนี่ครับ นะครับ สองพันสามร้อย ครับพี่ห้าสิบบาท สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทวงเดือนเต็มนะครับ นี่ครับใบตัดนะครับดูให้เป็นตัดฉีกนะครับนี่เห็นไหม อ่านี่ นะครับสวยครับพี่จมูกดี ผิวเดิมส้มๆแดงๆ เขาเรียกลมมันปูเนี่ยพี่ผิวลมมันปูเลยนะอย่างนี้นะครับ ในกลุ่มก็เล่นกันแพงอยู่ สองพัน กว่า นะเอา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทพอครับพี่นะครับเบาๆครับ นะครับไม่ข้าม สองพัน กลางนี่คือเบาๆนะครับถ้าสภาพนี้นะสวยมาก นะครับอ่ะขอข้ามมาบัวใหญ่นะครับเมื่อวานเราอัปเดตบัวเล็กไปแล้วขอบัวใหญ่เลยนะครับข้ามบัวใหญ่นะครับพี่ไม่เอาดิต่อเลยเดี๋ยวพี่ๆงงนะครับไล่ทีละองค์เลยพี่ๆก็ถามมาอยู่นะบัวเล็ก นะครับแต่ว่าอัปเดตเมื่อวานไปแล้วหนึ่งรอบนะครับเทปที่แล้วยังเงียบ <laughs> เป็นพระที่ปลุกเสกบ้านผมนะครับบัวเล็กกับบัวใหญ่นะครับนะครับอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อ นี่ครับด้านหลังนะครับมหาโหดครับพี่ครับ หลังยันตะก้อครับปิตุภูมิคือบ้านเกิดนะครับสร้างที่บ้านเกิดหลวงปู่นะครับอำเภอพนมไพรวัดโพไซนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่ะดูจมูกก่อนนะพี่นะ อ่านี่ครับจมูกคือแบบ แหลมเลยครับ นะครับ สายฝนขึ้นช่ำๆครับพี่ ชัดเจนนะครับนี่ครับฝั่งนี้สายฝนฉ่ำมากครับ นี่ครับ อ่านี่นี่ โค้ดเต็มนะครับโค้ดสอคือตอกเต็มมากนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่เล็บมือนะครับมือหลวงปู่นะครับไม่มีรอยนะครับ อ่านี่นะครับ อ่านี่สวยมากครับพี่ ส้มๆเลยครับพี่ๆครับ นะครับเบามากนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับพี่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับนี่ครับ ใครอยากได้ผิวโหดๆครับพี่ นี่ฮะจัดการได้เลยครับพี่ครับ จัดการได้เลย นะครับ นี่ครับโฮปิตุภูมิ นี่ครับพี่เป็นไงนะครับสวย แผ่นกล้องไปตรงไหนส้มหมดเลยพี่ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทครับ องค์นี้ยังว่างนะครับนะครับยังว่างยังไม่มีใครจองนะ นี่ครับขอบตัด ตัดฉีกนะครับ กล้องจะหลุดมือแล้วเนี่ยผมไม่ถนัดจับอะ แต่ก็ชัดของเขาอยู่ เห็นชัดเจนอยู่เห็นยันเห็นอะไรชัดเจนอยู่ ตรงกลางๆตรงกลางๆยันตะก็ส้ม มีไฟวิ่งมาพี่สวยมาก อ่ะแต่การต่อไปครับบัวใหญ่ครับผมบัวใหญ่นะครับ เนี่ยมาตาปิตุภูมินะบัวใหญ่จะเป็นมาตาปิตุภูมิเห็นไหม นี่ครับ นะครับบัวเล็กจะเป็นปิตุภูมิกลับบ้านเกิดครับพี่ นะครับกลับบ้านเกิดนะครับมาตาปิตุภูมิภูมิคือบ้านเกิดนะครับนี่ครับสวยมากนะ นะผมลองก็ให้ดูนะครับองค์นี้คือใครซื้อไม่ข้าม สองพัน ผมว่าซื้อได้ดีนะครับ องค์นี้ผมเปิด อาจจะราคาแบบตึงๆหน่อยนะพี่นะพาสวยนะครับจมูกร้อยนะครับ นะครับจมูกร้อยนะ นี่ครับผมขอ สองพันสามร้อย แล้วกันพี่ห้าสิบบาท สองพันสามร้อยห้าสิบ ผมซื้อมา สองพันหนึ่งร้อย ครับพี่ นะขอนิดหน่อย ขอนิดหน่อยครับพี่นี่ครับพี่โอ้โห ผมภูมิใจนะซื้อพระบ้านตัวเอง ซื้อพระบ้านตัวเองได้ สวยมากครับพี่ นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะพี่ๆนะนี่ครับ นะครับสวยครับพี่มีแดงๆทองๆวิ่งนี่ ชัดเจนชัดเจน สองพันสามร้อยห้าสิบบาทครับจะไหวไหมกล้องตัวนี้ ชัดไหมพี่พี่ ชัดไหมครับ พอได้อยู่เนาะ นะครับจมูกดีมากครับจมูกดีมากครับพี่นี่เห็นไหม จมูกดีมากๆเลยนะครับจมูกร้อยเลยครับพี่ สองพันสามร้อยห้าสิบบาทครับบัวใหญ่ครับพี่นะผมบัตรรับประกันนะครับ ไปรายการต่อไปครับผมหันข้างครับพี่ หันข้างนะครับเป็นบล็อกธรรมดา นะครับแต่ความสวยนี่คือไม่ธรรมดานะครับ เอ๊ะบล็อกธรรมดาความสวยไม่ธรรมดาพูดยังไงของเขาวะ <laughs> นี่ฮะพี่นะครับ องค์นี้คือสวยครับพี่ครับสวยเลยนะครับ นี่ครับพี่โอ้โห ม่วงม่วงเลยครับพี่พี่ป้าติโต จะสวยไปถึงไหนครับเนี่ย โอ้โหอันนี้คือสายฝนเฉียงนะครับ สายฝนจะเฉียงครับมีเฉียงกระตรงนะครับเห็นไหมครับสายฝนเขาจะตัดข้างไปเลย นี่เห็นไหมตรงนี้ครับ เห็นไหมครับจะวิ่งขนานไปเลยเห็นไหมครับ แล้วยันตะกร้อคมๆเลยนะครับพี่พี่ ลุงๆเลยครับนี่ครับ นะครับ อ่านี่ครับ จบเลยองค์นี้นะครับผมขอ ผมขอพันแปดห้าสิบแล้วกันพี่ ไม่แพงครับพี่พันแปดห้าสิบแล้วสภาพนี้นะ บล็อกธรรมดาแพงกว่าหันแพงกว่ารางคู่ก็มีนะครับพี่แล้วแต่ความสวยนะครับ นี่ครับ รางคู่ก็ สองพัน กว่าอยู่แล้วครับ นะครับองค์นี้ก็ ต้องพันไปปลายแหละครับต้องมีครับพี่สภาพนี้ นี่ฮะ สวยมาก ขอบตัด ตรงนี้คือดูสามารถดูแบบจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ จุดเดียวเลยครับนี่ มันจะไม่รอดกล้องเปลี่ยนกล้อง มันกระดึกกระดักกระดึกกระดักอย่างนี้ไม่รู้ จับไม่ถนัดมือ พี่พี่บอกหนหวยเด้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับพอเริ่มใหม่ อ่ะมาเรามาดูจุดจ่ายตังค์จุดแรก นี่ครับจุดนี้ดูได้เลยครับพี่เขาจะตัดฉีกมาครึ่งเดียวนะครับเป็นฟันอย่างนี้เลยครับบล็อกธรรมดา ต้องไปย้อนดูเทปเก่าๆไปนะนะครับที่บอยทำจุดจ่ายตังค์อะ ดูง่ายสบายตาครับพี่ครับเหรียญต้องตัดฉีกนะครับ จมูกร้อยเลยนะครับองค์นี้ หนึ่งพัน เท่าไหร่เมื่อกี้ เมื่อกี้พูดไปเท่าไหร่ ขอพันแปดห้าสิบแล้วกันพี่นะครับพันแปดห้าสิบครับ นะครับผมซื้อพันหกกว่าแล้วนะครับเบียดเบียดเลยนะครับพี่ นะครับสบายครับพี่ผมมีบัตรรับประกันให้ด้วยครับผมเซอร์บัตรให้เรียบร้อย นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาเรามาชมหลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะครับปีสองเจ็ดหลังหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเหรียญบินนะครับนะครับชื่อรุ่นว่าเหรียญบินนะครับณขณะพิธีปลุกเสกก็เหรียญลอยออกจากบาตรนะครับนี่ครับ องค์ลุงปิดไปแล้วนะครับองค์นี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับพี่ๆนะครับ องค์ที่ว่าส้มๆจ๋าๆเนี่ยปิดไปแล้ว องค์นี้ก็ไม่ธรรมดาครับพี่ครับ นี่ครับพี่ดูจมูกหลวงพ่อคงก่อนนะครับ นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ สนับสนุนค่าขนส่งมานะครับขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับพี่ องค์นี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ นะครับเป็นบล็อกธรรมดานะครับเป็นบล็อกธรรมดาถ้าหูขีดก็พันกว่าอยู่แล้วครับ ถ้าหูหลวงพ่อคงฝั่งขวาตรงนี้มีขีดนะครับจะเป็นบล็อกท็อปนะครับแต่อันนี้ไม่มี นะครับก็ถือว่าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ปีสองเจ็ดเก็บได้นะพี่ๆนะ เก็บได้ครับพระสวยนานๆจะเจอทีครับพี่ๆนานๆจะเจอทีครับผมเก็บได้เลยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ ครับนี่จมูกคือดีมากนะครับนี่ครับ หลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะครับวัดบางกระพร้อมสายเหนียวนะครับต้องมานะครับ นะครับ นะครับสนใจรายการไหนสอบถามได้นะครับผมให้ผมส่ององค์ไหนนะครับคอมเมนต์ได้นะครับเพิ่มเติม เพิ่งซื้อมาใหม่กล้อง เอาไว้สำรองครับเอาไว้ส่องแบบเวลาให้ต้องการให้มันชัดเจนอะไรเงี้ยขึ้น นะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะนะครับยังอยู่นะครับเหรียญเสด็จเตี่ยอ่ะรายการต่อไปเลยดีกว่าครับผมไวๆไวๆหลวงพ่อแพรปีสามสามเหรียญกลมนะครับนะครับนะลมนี้ก็ สวยอยู่นะครับ นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ครับปีสามสามแท้ทันหลวงพ่อแพรนะครับ นะครับนี่ นะครับปีสามสามครับผมปีสามสาม ครับผมรับประกันแท้ให้หมดนะครับ นี่ครับใช้พุทธคุณได้นะพี่ๆนะ นะครับพักก็เล่นกันอยู่หลักร้อยครับพี่ๆนั่นก็อยู่หลักร้อย สิริมงคลก็หกร้อยบาทครับหลวงพ่อเกษมนะครับแท้ทันหลวงพ่อเกษมชั่วโมงนี้หลวงพ่อเกษมพี่พี่เคยพี่พี่ได้ดูข่าวใช่ไหมพี่ที่ว่าพี่เป้อารักษ์เขาจะทำหนังนะครับพระแท้คนเก๊ครับพี่นั่นแหละนะครับมีเซียนนะครับนะครับไอดอลหลายๆท่านนะครับแสดง พี่จ่ายไททศมิตรก็เล่นนะเล่นเป็นพี่ต้นทัพประจันทร์นะครับ พี่เป้อารักษ์ครับนะครับ พี่เป้เขาเป็นเขาเรียกว่าเล่นสายหลวงพ่อเกษมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับพี่พี่น่าจะปีสองปีแล้วครับพี่เป้อารักษ์ นะครับ จมูกดีนะครับพี่ครับองค์นี้คือฟอร์มเดิมมากนะครับ สิริมงคลนะครับพี่ปีสามหกแท้ทันหลวงพ่อเกษมนะครับ สวยๆครับ หกร้อยบาทครับพี่ๆจะยกคู่ก็ได้นะครับยกคู่กับระฆังก็ได้นะครับบอกเอา หนึ่งพัน บาทพอส่งฟรีนะครับ มาแล้วครับขออภัยนะพี่นะ นะครับเหรียญเสด็จเตี่ยครับผมหน้านี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ นะครับนี่ครับ สามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทถ้วนๆครับส่งฟรีนะครับ นะครับนี่ สวยๆครับผม นะ เก็บได้นะครับเก็บได้นี่ครับ สวยมากครับพี่พี่ สามร้อยบาทครับ จมูกดีนะครับ นะครับสนใจรายการไหนสอบถามได้นะครับเหรียญในหลวงเหรียญละสามร้อยบาทครับผม ปีสี่ศูนย์ผมมีซองให้นะครับซองเดิมนะครับพอดีไม่ได้หยิบมานะครับมีซองให้นะครับปีสี่ศูนย์ สวยมาก น่าเก็บครับพี่พี่ ประมาณนี้ พ่อโกก็เหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพ่อโกวัดเก้าห้องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาเร็วเพราะว่าวันนี้งานมาเยอะนะครับพี่ครับก็ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับที่มาเพิ่มก็มีเสือหมอบนะครับมีหันข้างมีอะไรมาเพิ่ม นะครับก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ